ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่รุ่งปวริศาชันสุทธิกนกและน้องปาล์มยายาดาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็ลองลองให้พี่ลุงแนะนำตัวนิดนึงนะฮะ
ค่ะปวาริสาชาญสุทธิกนกค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการดูแลผิวหน้าและเส้นผมค่ะ จริงๆแล้วเมื่อก่อนพี่ลุงก็จะเป็นคนที่ว่าเหมือนกับทุกๆคนน่ะนะคะ
ค่ะ
คือทำงานทำงานแล้วกลับบ้าน การดูแลผิวพรรณเนี่ยก็คือแบบ เล็กน้อยจริงๆ แต่พอเริ่มศึกษาและอยากรู้ผลิตภัณฑ์ว่าตอบโจทย์ยังไง
อืม
ก็จะรู้ Skin Five Step คือ ห้า ขั้นตอนสู่การปฏิบัติผิวสวยสมบูรณ์แบบค่ะ
อืม พูดง่ายๆว่าก่อนที่จะสวยนี่ต้องหลายขั้นตอน
อืม
ใช่
ทีทีเดียวเลยเนาะ
ใช
โอ้ก็ไม่ใช่เรื่อง
่
ยุ่งยากไหมคุณเบิร์ต
ง่ายเลย ยุ่งยากมากแล้วผมเป็นผู้ชายด้วย
ใช่
อ่า
วันนี้คือข้อมูลใหม่สำหรับผมเลยนะครับ
นะ
ค่ะ อย่างคนปกติทั่วไปเนี่ยคุณเบิร์ตกลับบ้านเราล้างอาบน้ำล้างโฟม
ถูกต้องครับ
ล้างหรือเปล่าคะ
ลล้างบ้างครับ
อ่าค่ะค่ะเพราะ
นั่นตอบ
<laughs>
จริงๆ
แล้ว
ล้างเท้า
แล้วจริงๆแล้วเราออกมาไลฟ์สไตล์ของคนเราคือรีบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คือรีบแล้วก็คือฝุ่นละอองจะเกาะที่ใบหน้าเราใช่ไหม
อืม
อืมค่ะ
คะพอกลับถึงบ้านปุ๊บเนี่ยคนผิวมันเนี่ยฝุ่นละอองก็จะเข้าสู่ผิวพอล้างโฟมเนี่ยเรานึกว่าเกลี้ยงแล้ว
อ
อ๋อื
ม
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่
อืม
ไม่เกลี้ยงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะมันซึมเข้าสู่ชั้นผิวแล้ว แล้ว
อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
พอเราทากันแดดกันแดดเนี่ยค่ะทุกชิ้นก็คือว่าจะมีน้ำมันเป็นส่วนผสม
อ
อ๋อื ใน
ม
อ่าฮะ
ในกันแดดนี่จะมีน้ำมันด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะและน้ำมันต้องล้างออกด้วยน้ำมันเท่านั้น
เพราะอะไรคะพี่
อืม
ค่ะเพราะน้ำมันเนี่ยคือเราล้างเนี่ยเรานึกว่าเกลี้ยงแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
อื
ก็คือเราต้องใช้
ม
cleansing การล้างหน้าอย่างสะอาดอย่างล้ำลึกคืออะไร
อืม
อ่าฮะก็คือ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
การใช้ cleansing
เหรอครับ
คลีนซิ่ง
นะคะการใช้ cleansing ก็คือว่าเรากดสองปั๊มนวดที่หน้าเรานิดนึงเน้นที่
อืม
T-zone ที่จมูกนะคะ
ค่ะ
สิวเซียนสิวอุดตันจะหลุดเลยนะคะแล้วก็ใช้น้ำนวดต่อนะคะแล้วก็ล้างออกนี่คือการล้างหน้าอย่างสะอาดอย่างล้ำลึก
อืม เพราะว่า จากจากที่ผมผมเป็นผู้ชายนะครับผมลองสังเกตดูก็เหงื่อเนี่ยชอบออกแถวๆนี้
อือหือ ใช่ค่ะ T-zone ค่ะ
ทีโซน
ทีโซนใช่ไหมฮะ
ใช่
เขาเรียกทีโซนค่ะคุณเบิร์ตขา
อ๋อ
อ่าฮะ
ครับผม
ใช่แต่ถ้าเราไม่ดูแลอย่างล้ำลึกปุ๊บสิวเซียนสิวอุดตันก็จะตามมา
ครับ อ๋อ
รูขุมขน
ครับผม
นะคะก็การล้างหน้าอย่างสะอาดอย่างล้ำลึกก็คือว่าตอนนี้เราก็จะมี
ค่ะ
Skin Five Step คือห้าขั้นตอนสู่การปฏิบัติผิวสู่ผิวสวยสมบูรณ์แบบนะคะ
อืม อืม
แล้วแล้วแล้วตอนนี้พี่ลุงทำงานอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ ของบริษัทยูนิลิเวอร์ค่ะในแบรนด์อาวิยอง
อ๋อคือคือตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
อ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อค่ะ
ืม
ค่ะก็จะมีการอบรมสาธิตทุกอย่าง
อืม
เราจะรู้ว่าผิวเนี่ยคนเราเนี่ยบางครั้งเราไปซื้อเครื่องสำอางมาปึ้งผิวเราแพ้เป็นเม็ดเป็นผื่นเราทำยังไงเราก็คือเลิกใช้ใช่ไหมคะพอเลิกใช้เราก็ยังไม่รู้อีกว่าเราแพ้อะไร
อืม อืม อืม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
สรุปก็คือแบบเหมือนกับว่ากว่าเราจะรู้ว่าอะไรเข้ากับหน้าเรานะฮะ
ถูกต้อง
มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ต้องต้องต้องหลายขั้นตอนทีเดียว
ใช่ค่ะใช่ ถูกต้องค่ะและอีกอย่างหนึ่งพอแพ้ปุ๊บเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเสร็จเรา
อืม
ค่ะ
ก็ต้องไปลองผิดลองถูกซึ่งจริงๆเราก็ยังไม่รู้ว่าเราแพ้อะไรแพ้เรตินอลแพ้
ครับ
เอ เอช เอ
อ๋อ
หรือแพ้อะไร
อืม
เพราะว่าหน้าคนเราเนี่ย ไม่เหมือนกันไงคุณเบิร์ตอย่างหน้าคุณเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าหยาบ
ใช่ใช่ครับผม หยาบก้านครับคนทำงาน
ใช่
<laughs> เขาก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นแบบอีกหลายแบบ
ไม่ ใช่ จริงๆอาจจะเรียกว่าผิวเพราะผิวเรามีหลายแบบ
<laughs> ครับ
จะ sensitive ผิวมัน
ใช่ครับ
sensitive ผิวแห้ง หรือ oil control คือสำหรับผิวมันโดยเฉพาะนะ
อ๋อค่ะ
อืม
คะ หรือว่าคนไทยส่วนใหญ่จะชอบขาวกระจ่างใส
อ่าเนี่ย
อ่
อืม
ตอนนี้อันสงสัยมากไอ้ขาวกระจ่างใสนี่ขาวยังไงคะพี่
า ใช่ มันจะขาวแบบดูเรามีสุขภาพที่ดีเ
อ๋อ
อมชมพู
ผยผิวสวยออกจริงๆ
อมชม
ใช่ค่ะใช่
นี่ไงคุณเบิร์ตสังเกตหน้าพี่ลุงไงคะเป็นไงคะ
ฮะ เอาพูดง่ายๆว่า
อมชมพูดูอ่อนกว่าวัยไหม
ดูอ่อนกว่าวัยครับ
ใช่
ผมตอนแรกผมนึกว่าวัยเดียวกันนะเนี่ย
อืม
ตาย
ขอบคุณค่ะ
คุณเบิร์ต
ค่ะ ก็พอเราไปศึกษาปึ้งเนี่ย เราก็จะเริ่มศึกษารู้แล้วว่าอย่างโทนเนอร์อย่างเงี้ย
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช้อีก
อืม
พอนึกว่าต้องมาใส่สำลีแล้วเช็ดเพื่อที่ให้เกลี้ยง
อือฮึ
อ๋อ
แต่จริงๆไม่ใช่ โทนเนอร์เป็นตัวปรับสภาพน้ำ
อ๋
น้ำจะ
อืม
อ
มีค่า pH กรดและด่างอ่อนๆ
อืม
ค่ะ
คือปรับคือปรับให้เป็นค่า pH สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า คือ
อืม
อืม
pH balance
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้โทนเนอร์ เราใช้บำรุง บางครั้งบำรุง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
อ่าฮะ ซึ่งไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สักที ทำไมเราบำรุงหน้าเราถึงไม่ใส
อ
ทำไมบางคน
อือฮึ
ืม
บำรุงแล้วหน้าใส ตรงนี้ด้วย
อืม
ครับ
โทนเนอร์ของเราจะเป็น essence คือปรับสภาพน้ำ พอปรับสภาพเสร็จปุ๊บ เราก็มามาดูว่าผิวเราต้องแก้ไขอะไร คือบำรุงพิเศษ
ค่ะ
อืม
อย่างตัวพี่ลุงเองอะคนไทยส่วนใหญ่ก็เหมือนกันคือแสงแดดมันแรงใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ครับผม
คะ กระฝ้าจุดด่างดำ
เขาเรียกว่ารังสีอุลตราไวโอเลตค่ะเห็นนะคะ
ใช่ กะอ่าฮะกระฝ้าจุดด่างดำเนี่ยทุกคนจะซีเรียส
ค่ะ
อืม
รวมทั้งตัวพี่ลุงด้วยค่ะ พี่ลุงก็ต้องเข้าไปศึกษาเมื่อก่อนเคยรักษาคุณหมอ
ครับ
หลายๆที่
ค่ะ
ซึ่งพอตอนเราแต้มเนี่ยมันจาง
อ๋อครับผม
อ่าแต่ทุกคนคงเจอปัญหานี้ พอหยุดใช้ปุ๊บมันเข้มขึ้น
ใช่
เข้มขึ้นทันทีเลย
ทันที ใช่แล้วมากกว่าเก่าด้วยจากที่ปกติเป็นยี่สิบพอหยุดใช้กลายเป็นแปดสิบ
ยิ่งอายุมากขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
เกี่ยวด้วยค่ะเพราะแสงแดดด้วยนะคะ แต่พอเราไปอบรมปุ๊บเขาบอกชั้นผิวเราเนี่ยมีสามชั้น
อ๋อ
ค่ะ
อืม
คือชั้น dermis ผิวหนังแท้ผิวหนังกำพร้า
ค่ะ
นะคะ ผิวหนังชั้น dermis เนี่ยจะผลิตเม็ดสีเมลานินณแหล่งกำเนิด
ค่ะ
พอผลิตขึ้นมาปึ้ง
อืม
เราทายาแต้มไว้
ค่ะ
มันจาง แต่พอที่ผลิตขึ้นมามันก็จะมารอไว้ ถูกต้องไหมคะ พอ
ค่ะ
อืม
เราหยุดใช้มันก็บึม
อ๋
เหมือนกับแค่ว่า
อ่า
อ
ป้องกันชั่วคราวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่
แต่ตัวนี้จะมีส่วนผสมของหญ้าลูเมกที่มีประเทศที่
อ๋อ ครับ
อ๋อ
ฝรั่งเศสเท่านั้น ก็คือไปยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินณแหล่งกำเนิด
อืม อ
นะคะ พอืพอตรงนี้ไปยับยั้งชั้นบนจางชั้นล่างยับยั้งโอกาสที่จะจางหายมันก็มีเยอะ
ม อ๋อก็เหมือนกับว่า
อืม
นะคะ
แก้ที่ต้นเหตุแก้ที่ต้นเหตุไม่ใช่ปลายเหตุ
ถูกต้องใช่
ใช่
อ๋อครับ
ค่ะมันก็ทำให้เราใช่ทำให้เรารู้รู้อะไรมากขึ้น
เราเริ่มจากต้นเหตุก่อน ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีการตรวจวิเคราะห์ผิวว่าผิวเป็นแบบไหน
ครับ
อ่าอย่างพี่
อืม
อืม
ลุงกับผิวแห้ง เมื่อก่อนพี่ลุงสามสิบทุกคนจะทักพี่ลุงสี่สิบหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พี่ลุงสี่สิบอัพทุกคนก็
อ๋อ
เออ
จะถามว่าถึงแล้วเหรอคะ
แล้ววันนี้คุณลุงนำน้องมาทดสอบอะไรคะ
เป็น
อ่ะฮะวันนี้อยากจะ
กำลังจะสาธิตอะไรให้ดู
อยากจะ present ตัว warming scrub
อื
อืม
ม
เป็นนวัตกรรมตัวใหม่
ครับผม
ซึ่งคนเราเนี่ยคือมันจะมีสารตกค้างอยู่ที่ผิวหน้าเราอยู่แล้ว เพราะเราทั้งบำรุงทั้งเจอมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สครับตัวนี้จะเป็นสครับที่ว่า อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา ที่หน้าเรา
อืม
อืม
จะเป็นเหมือนทรีทเมนต์หน้า
ค่ะ
อืม
เผยไปให้หน้าเราสดใสเหมือนดีท็อกหน้าด้วย
อ๋อ
แล้วเม็ด
คือ
bead คือ ศูนย์จุดสี่ ไมครอน ซึ่งเล็กมากๆ และจะไม่ระคายเคืองต่อผิวหน้าเลยนะคะ
อ๋อครับผม
คุณเบิร์ตรู้จักไหมคะดีท็อก
ดีไม่เคยได้ยินแว่วๆเหมือนกันนะ
เราเคยนี่การดีท็อกภายในลำไส้เนาะแต่ใบหน้ายังไม่เคยเห็นเราต้องมาดูว่า
ใช่ครับผม ยังไม่เคยเห็นครับ
ดีท็อกยังไง
ความรู้
อ่า
ดีท็อกหรือดีท็อกคะ
ใหม่ครับ
แล้วแต่จะเรียก
ดีท็อก
<laughs>
ค่ะค่ะเราลองให้พี่รุ่งสาธิตดูเลยไหมคะพี่เบิร์ต
ครับดีครับผม
โอเคได้ค่ะ
ค่ะพี่รุ่งลองสาธิตดูค่ะ
ก็คือจะเป็นนวัตกรรมตัวใหม่นะคะ เป็น warming scrub
อ๋อค่ะ
หน้าแห้งๆอย่างเงี้ยเราล้างหน้าเสร็จใช่ไหมคะซับหน้าให้
ค่ะ
อืม
แห้ง เราบีบมาไม่ต้องเยอะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้
อืม
อืม
ขออนุญาตน้องเขาใช้ท้องแขน
ท้องแขน
นะคะ
ครับ
ท้องแขนนี่จะเปรียบเทียบได้กับใบหน้าอ๋อ
นะคะแล้ว เปรียบเสมือนเป็นหน้าใบหน้าใช่แล้วเราก็เกลี่ยเนื้อครีมให้บางๆให้ไปทั่วหน้า
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ น้องรู้สึกอุ่นเลยไหมคะ อุ่นเลย สามสิบเจ็ด องศาทันที
คืออุณหภูมิที่สามสิบเจ็ดองศานี่คือเหมาะสมกับใบหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันจะ
อ๋อ
อยู่ในระดับปานกลางใช่ไหมคะ
เป็นตัว ใช่ค่ะมันจะเป็นทรีทเมนต์
อ๋อค่ะ
มันทรีทเมนต์หน้าเราจะ
อ๋อ
relax ด้วยเนี่ยน้องจะรู้สึกอุ่นเราจะเก็บไว้แป๊บหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วเราก็เอามือเราเนี่ยค่ะ นวดเบาๆที่ใบหน้า
อันนี้เหมือนการผ่อนคลายใบหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สารตกล้างสารตกค้างด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋
เม็ด
อ๋อ
อ
bead จะเล็กมากๆนะคะศูนย์จุดสี่
อืม
ไมครอน ให้คนสครับหน้าไม่เป็นก็จะไม่ระคายเคืองต่อผิวนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
นะคะ
ก็พูดง่ายๆกับแบบพวกที่แบบแต่งหน้าเยอะแต่งหน้าจัดอย่างเงี้ยเราก็ต้องมา
นะคะ ใช่
อ๋อ
ทำตัวนี้อ่ะคุณเบิร์ต
ใช่ครับคือคือเหมือนกับว่ายิ่งเม็ดเม็ดบีดเล็กเท่าไหร่ก็ยิ่งซึมซับเข้าใบหน้าได้ดีขึ้นเท่านั้น
ต่อ
อืม
ใช่ไหมนี่โหข้อมูลแน่น
โหได้ความรู้มากเลยสำหรับพี่ลุงเนาะ
แน่นมาก ผมจะสวยขึ้นอีกเลยคอยดู
อ่า
<laughs> คุณเบิร์ตจะออกคุณเบิร์ตจะสวย
<laughs> คนพบตัวเอง
ค้นพบตัวเองแล้วคุณเบิร์ต
ก็วันนี้ก็อยากจะให้พี่ลุงฝากอะไร
ฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะเกี่ยวกับ
กับท่านผู้ชมนิดนึงนะฮะ
อืม
สุขภาพผิวหน้าของเผื่อท่านผู้ชมเขายังมีข้อสงสัยว่าทำไมอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าอยากจะฝากอยากจะฝากว่าอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายและผิวพรรณ
ค่ะ
คนเราจะสวยหรือดูดีเนี่ยเราต้องรู้จักพัฒนาและปรับปรุงนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครสนใจที่ Academy เราก็มีการสอนทุกอย่างบุคลิกภาพอะไรอย่างเงี้ย
เอ
อืม
ค่ะการดูแลผิวพรรณอย่างถูกต้องนะคะ
ยค่ะ
ถ้าใครอยากรู้อะไรหรือติดต่ออะไรอยากรู้สภาพผิวหน้าตัวเอง
ค่ะ
สภาพเส้นผมยังไง ก็ติดต่อมาทางรายการได้ และติดต่อพี่ลุงได้นะคะ
ค่ะทางรายการกระโดดโลดเต้นค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะในวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ก็ วันนี้เวลา โอ้เสียดายมากเลยเวลาของเราก็หมดแล้วนะฮะคุณอันมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมบ้าง
เนาะ อืม ก็อันนะคะต้องขอขอบคุณคุณลุงกับน้องปาล์มก่อนดีกว่าขอขอบคุณคุณลุงกับน้องปาล์มมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ที่มาให้เกียรติทางรายการของเราในวันพรุ่งนี้นะคะคุณเบิร์ตพบกับ
พรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้ก็พบกับช่วงรายการของเราอีกหนึ่งช่วงรายการนะครับคือช่วงรายการ
กระโดดแต่งตัวค่ะ
กระโดดใช่ครับผมกระโดดแต่งตัวแล้วก็จะมีก็สิบนิดหน่อยเกี่ยวกับ
เออซอกแซกจุกจิกแต่เราต้องติดตามชมกันในวันพรุ่งนี้ว่าใครจะเป็นคนมาซอกแซกให้เราเห็น
ใช่ครับเรื่องราวของดารา ครับ
ค่ะในวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ลุงกับน้องปาล์มอีกครั้งนึงค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พบกับเราในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ